สวัสดีค่ะทุกท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training ค่ะ ใน EP นี้นะคะ เรามาพบกันใน EP ที่ 2 สำหรับเรื่องการอ่านงบการเงินแล้วนะคะ วันนี้แนนจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักประเภทของงบการเงินกันค่ะ เมื่อเราจะอ่านงบการเงินเป็นนะคะ เราต้องรู้จักว่างบการเงินนั้นมีกี่ประเภทค่ะ ซึ่งใน EP ก่อนหน้านี้นะคะ เรามีการพูดคุยกันแล้วว่า หากได้งบการเงินมา เราจะแบ่งงบการเงินอย่างไร ออกมาเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงส่วนที่ 2 ก็คือตัวงบการเงิน ซึ่งเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับประเภทของงบการเงินนั้นนะคะ เราจะสามารถแบ่งได้ทั้งหมดด้วยกัน 3 ประเภทด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันอันแรกค่ะ งบแสดงฐานะการเงิน งบแสดงฐานะการเงินนี้นะคะ จะเป็นงบที่แสดงถึงฐานะทางการเงินของบริษัทนั่นเองนะคะ ในงบนี้ค่ะจะบอกว่าบริษัทนี้มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแรงอย่างไรนะคะ โดยจะสะท้อนถึงฐานะทางการเงินของบริษัทก็คือ สินทรัพย์คงเหลือเท่าไหร่ค่ะ มีภาระหนี้เท่าไหร่นั่นเองนะคะ และส่วนของผู้ถือหุ้นณปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างค่ะ หากเราอยากดูความเข้มแข็งความแข็งแรงหรือสุขภาพทางการเงินของบริษัทให้มาดูที่งบนี้ เขาจะเรียกว่างบแสดงฐานะการเงินนะคะ หากทุกๆท่านดูตามตัวอย่างค่ะ ในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ จะแสดงถึงรายละเอียดของสินทรัพย์นะคะ ตัวอย่างของงบการเงินบริษัทนี้นะคะ หากทุกท่านดูค่ะ ในงบแสดงฐานะการเงิน จะแบ่งเป็นสินทรัพย์ว่าคงเหลือเท่าไหร่บ้าง เราก็สามารถมาดูได้ว่าสินทรัพย์ของบริษัทนี้ 800,000 นะคะ จะประกอบไปด้วยส่วนที่หมุนเวียนก็คือเงินสดลูกหนี้การค้า และก็เงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทมีสินทรัพย์เท่าไหร่ มีหนี้สินคงเหลือเท่าไหร่ค่ะ แล้วจะบอกถึงความแข็งแรงของงบการเงินนี้อย่างไรนะคะ หากงบการเงินนี้ค่ะ สินทรัพย์หมุนเวียนสูงกว่าหนี้สินหมุนเวียนก็สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทของเรานะคะ มีสินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไว เพื่อจะชำระหนี้สินที่ถึงกำหนดชำระใน 1 ปีนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นไซที่ดีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราไว้ใช้ดูความสามารถในการชำระหนี้ของบริษัทด้วยนะคะ ต่อมานะคะ งบที่ 2 ค่ะ คืองบกำไรขาดทุน งบกำไรขาดทุนตรงนี้ไม่ยากเลยนะคะ เป็นงบที่แสดงถึงผลการดำเนินงานของบริษัทค่ะ เพื่อบอกว่าบริษัทของเราปีนี้มีกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ให้ดูบรรทัดที่สุดท้ายของงบการเงินนี้เลยนะคะ จะแสดงว่าบริษัทมีกำไรหรือมีขาดทุนค่ะ หากย้อนกลับขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นว่าตัวกำไรหรือขาดทุนนี้มาจากรายได้ประจำปีของบริษัท หักด้วยต้นทุนขายและค่าใช้จ่ายทั้งหมด คงเหลือเป็นกำไรหรือขาดทุนสุทธิประจำปีนั่นเองนะคะ จะเอาไว้ใช้ดูผลการดำเนินงานของบริษัทค่ะ ว่าในปี 11 นี้ ผลการดำเนินงานของบริษัทของเราเป็นอย่างไร ให้เรามาดูที่งบกำไรขาดทุนค่ะ และงบสุดท้ายงบตัวที่ 3 ที่แนนจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็คืองบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะบอกว่าทุนที่เรานำไปจดทะเบียน จัดตั้งบริษัทณวันแรก ณวันนี้ทุนของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ ในงบนี้จะแสดงถึงว่าทุนณวันที่จดทะเบียนค่ะ บวกด้วยกำไรหรือขาดทุนสะสมประจำปี จนถึงณวันที่เราปิดงบการเงินนี้ค่ะ ทุนนะคะ บวกด้วยกำไรหรือขาดทุนสะสมค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นทุน 1 ล้านบาทค่ะ บวกด้วยผลกำไรหรือขาดทุนสะสมอีก 1 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นของเราเพิ่มขึ้นจาก 1 ล้านเป็น 2 ล้านแบบนี้เป็นต้นค่ะ หรือในทางกลับกันนะคะ หากบริษัทไหนมีผลขาดทุนสะสมค่ะ มูลค่าหุ้นของเราก็จะลดลงนั่นเอง โดยที่เราสามารถมาดูได้ในงบนี้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ทุน 500,000 บาท เรามีผลขาดทุนสะสมณวันนี้นะคะ 600,000 บาท ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นของเราติดลบที่ 100,000 แบบนี้ค่ะ การดูงบตรงนี้ก็จะเห็นว่าทุนที่เราลงทุนไปณปัจจุบันนี้ขาดทุนเกินมูลค่าหุ้นแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นสายที่ไม่ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ฝากไว้ประเภทของงบการเงิน 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ได้แก่ งบแสดงฐานะการเงิน งบนี้ไว้ดูฐานะทางการเงินของบริษัท ว่างบของเราแข็งแรง มีฐานะทางการเงินที่ดีหรือไม่ มีภาระหนี้เท่าไหร่ มีสินทรัพย์เท่าไหร่นะคะ งบที่ดีจะต้องมีสินทรัพย์หมุนเวียนสูงกว่าหนี้สินหมุนเวียนนั่นเองค่ะ งบตัวที่ 2 นะคะ คืองบกำไรขาดทุน เอาไว้ดูผลประกอบการของบริษัทค่ะ ว่าผลประกอบการของเราในปีนี้กำไรหรือขาดทุนค่ะ มีรายได้ประจำปีเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายรวมทั้งปีเท่าไหร่นั่นเองนะคะ และงบตัวสุดท้ายงบตัวที่ 3 ค่ะ คืองบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น ตรงนี้เอาไว้ดูการเปลี่ยนแปลงมูลค่าหุ้นที่เราจดทะเบียนณวันแรก ณวันนี้มูลค่าหุ้นของบริษัทเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มูลค่าหุ้นของเราเพิ่มขึ้นหรือไม่ ส่วนของผู้ถือหุ้นของเราสุทธิติดลบหรือไม่นะคะ สำหรับ EP นี้แนนฝากไว้เพียงเท่านี้ และเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ